ก่อนที่จะรับชมคลิป กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ไปดูสิลูกอัน โอวัลตินที่ เดี๋ยวมันก็มีกิน ไหนลูกดูสิ
ตอนนั้นที่แอมเอาไปกินอ่ะ ของใครแล้วไม่รู้อ่ะพ่อเอามากินเปล่าๆเลยไม่ได้ใส่ไอ้นี่เลย
โอ้ อันนี้เอามาจากไหนนะ อันนี้ก็พ่อเอามาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้น่าจะใช่ ไม่ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปอยู่สวนก็ผลหมากรากไม้ก็
ลูกเล็กๆเหรอคนเอามาให้มั้ง
มีเยอะแล้วได้กิน อืมอร่อย
อร่อยไหมทีเนี้ย
อร่อยเลย
โอ้ นี่อาหารเพื่อสุขภาพเหรอ ใส่ทุกอย่างเลย
อร่อยมาก
เขาเรียกอะไร เซียนสุดก๊อปลายมือ
ขายแอมมาเหรอ
แอม
แอมทำไมต้อง มันถ่ายทอดยีนพฤติ
พ่อจะกินอะไรทีก็ลำบากลำบาก
พูดอะไรกันมากก็ไม่ได้